สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะขยับนิดหนึ่งจะได้
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide นะคะ รายการที่จะทำให้ทุกท่านรู้จักอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น และเป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆนะคะ ข่าวสารต่างๆ อัปเดตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าค่ะ
ก็ จบไปแล้วนะ งานตรุษจีน
อืม
นะครับ เล็กๆไม่ใหญ่
อืม
แค่สามร้อยเอง
ฮะ
อืม
อบอุ่นชื่นมื่น
นะมี
อิ่มหนำสำราญ เดี๋ยวยังไงเรายังไม่รู้ว่า เราอาจจะต้องรออัปเดตสักประมาณ
เดี๋ยวนี่
กลางเดือน เอ้ย สิ้นเดือน
เออเดี๋ยวก็รู้แล้วว่า
วันที่หนึ่ง นะ
ไหว้เจ้าไงนะมีมีให้เบอร์ให้หวยกันด้วยนะ
ว่าใครได้โชคบ้าง แต่
ก็สนุกดีนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นกิจกรรมนะ อะไรที่มันเป็นเรื่องมงคลทำด้วยเจตนาที่เป็นมงคลแล้วก็ตั้งใจทำนะ มันก็จะส่งผลที่ดีให้กับพวกเรานะครับ แล้วท่านอาจารย์เองก็สนับสนุนนะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ ลงทุนมาประจุพลังให้นะ ตั้งแต่ยันส้มขนมเทียนนะครับ
อืม
เพื่อให้ลูกศิษย์ได้นำกลับไปทานแล้วก็เป็นมงคลนะครับ ถึงขั้นมาเจรจาต่อรองกับไฉสิงเอี้ยะให้ก่อนเลยนะนะว่าขอแล้วกันว่าเปิดทางเหมือนทุกครั้งแหละขอให้คนที่มาทำพิธีร่วมพิธีนี้ประสบความสำเร็จในในความปรารถนาที่ตัวเองอยากได้แหละ
อืม
ก็สนุกสนานกันแล้วก็กิจกรรมในการฝึกวิชานะครับ ก็โอ้โหแต่ละคนก็ตั้งใจมาอย่างดีนะ เมื่อคือวันนั้นก็ฝึกกันทีเดียวสี่วิชารวดเลยนะครับ มีตั้งแต่มหาอิสาสยะนะ ทั้งกินทั้งอาบ มีมหาเบานะครับ แล้วก็มีมหาจินามณีนี่ให้ไปหมดเลย ไม่พอสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเพิ่มให้อีกน้ำมนต์อโหสิกรรม
อืม
นะนี่เป็นตำรับของหลวงปู่ใหญ่นะครับ ที่จะช่วยให้ใช้พุทธคุณใช้อำนาจพุทธคุณบารมีของหลวงปู่เนี่ยช่วยลดทอนนะหรือว่าอดโทษงดโทษในโทษทันต่างๆกรรมเวรต่างๆ ถ้าอยากจะมานะมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าอาจารย์เตรียมไว้ให้ก็คือกิจกรรมที่เราจะมีขึ้นต่อไปก็คือวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ ก็เป็นการทำบุญร่วมกับท่านอาจารย์กับหลวงปู่บุญส่งนะ ทิตสาโลมาจากจันทบุรีนะครับกำหนดการนะครับคร่าวๆเราก็จะเริ่มเข้าพักกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็เช็คอินตั้งแต่เช้านะครับ ปกตินะครับ คนที่พักที่รีสอร์ทก็เข้าพักที่รีสอร์ท คนที่กางเต็นท์ก็ไปกางเต็นท์นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็อยากจะให้พร้อมเพรียงกันประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ของวันที่ ยี่สิบหก เราก็จะมาฟังเทศน์ฟังธรรมจากหลวงปู่นะครับ
บริเวณที่จะจัดคือ
บริเวณถ้ำมุจลินวิมานมุจลินนะครับนะครับ
อืม
แล้วก็
ก็เหมือนตอนที่เราจัดงานสำหรับท่านววชิรเมธีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใด
ใช่ใช่
จะหยิบเสื่อหยิบอะไรมาด้วยก็เอามาด้วยแล้วกันอุ้ยตายแล้วพูดถึงเสื่อนี่ทำเสื่อหายไปผืนนึงนะคะ
ก็ดี เออ
ยังตามหาคืนไม่เจอเลยอืม
เออหายไปตั้งแต่วันนั้นเหรอ
อืมวันนั้นล่ะ
เออ อ่ะก็สรุปว่าสี่โมงเย็นนะครับถ้าใครไปกางเต็นท์พร้อมแล้วหรือว่าจัดการธุระส่วนตัวพร้อมแล้วก็ ประมาณสักสี่โมงเย็นแล้วก็มารวมตัวกันบริเวณถ้ำมุจลินนะครับ ใครที่มาก่อนแล้วหลวงปู่ยังไม่มาก็สามารถเข้าไปไหว้เข้าไปสักการะที่ถ้ำวิมานมุจลินได้นะสวยสดงดงามแล้วก็มีพร้อมและระบบแสงสีเสียงระบบปรับอากาศนะสดชื่นสวยงาม สี่โมงเราฟังเทศน์ฟังธรรมทีนี้ความยาวเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะประมาณเท่าไหร่นะแต่ป๋ากำหนดไว้ว่าสองชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาทานอาหารเย็นกันนะก็น่าจะเป็นบริเวณปีกจักรจันทร์นะครับ ก็จะมีคนที่มาออกโรงทานด้วยก็มามาร่วมกันมาจอยกันเนี่ยนะครับประมาณสักสิบกว่าล้าน นะครับก็มีบางอย่างก็สลับออกไปแบ่งไปช่วยงานหรือว่าเป็นอาหารเช้าพวกที่เป็นเบเกอรี่ทั้งหลายนะครับของที่มันเก็บไว้ได้เราก็จะ บางส่วนเราก็จะเอาไว้รวมกันเป็นอาหารเช้า นะ ส่วนเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนพอเราทานอาหารเสร็จเนี่ยตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ ประมาณสองทุ่มไปแล้วนะครับท่านอาจารย์ก็บอกว่าไหนๆลูกศิษย์มาแล้วมาจำนวนเยอะแล้วก็ตั้งใจมาทำบุญนะครับก็เตรียมพิธีให้นะครับก็มีอาบน้ำมนต์นี่น้ำมนต์ที่เราพูดถึงน้ำมนต์อโหสิกรรมก็บริเวณทางลงน้ำปีจักจั่นเหมือนกันนะครับ
อืม
ไม่พอเมื่อกี้เพิ่งมาบอกอีกว่าไหนๆก็ไปแล้วอ่ะให้มัน อะไรช่วยได้ให้มันบรรเทาได้ก็ก็ช่วยไปก็เพิ่มเจิมมหาเบาให้อีก
อืม
นะก็มีน้ำมันมหาเบาเพิ่มให้อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมวันที่ยี่สิบหก
น่าจะ อากาศเย็นนะคะ เพราะว่า
อืมอืมอืมยังเย็นอยู่
วันที่เราจัดงานที่ที่ วันปีใหม่นั้นก็ประมาณ สิบเก้า องศา แล้วก็แต่ว่าช่วงเช้าตรู่เนี่ยน่าจะอยู่เหลือแค่
อืม
สิบหก เอง
อ่า
นะ เพราะฉะนั้นก็
สนุกสนุก
ท่านใดที่ เตรียมตัวไปกางเต็นท์นะคะ ก็อาจจะต้อง
เผื่อนิดนึงเผื่อนิดนึงนะ
พร้อมนิดนึงพร้อมไว้ก่อนนะคะ
อ่า
เหลือดีกว่าขาดนะ พูดถึงเพราะว่าถ้าอากาศหนาวแล้วมัน
ใช่ใช่เช็ค ไม่พอ
นอนนอนแล้วมันมันทรมานอยู่เหมือนกันนะคะ
ลำบาก เช็คอากาศด้วยนะครับเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืมใช่ค่ะพยากรณ์อากาศนิดนึง แต่ดูเหมือนช่วงนี้เนี่ยความกดอากาศต่ำจะเข้านะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็
มีลมหนาวโชยมานะครับก็
ถูกต้องแต่ว่าก็ดีอะสดชื่นดีค่ะอืม
เนาะเพราะว่าบรรยากาศมันถ้าไปแบบนี้แล้วมันไม่หนาวมันก็ไม่สนุกนะครับ
อืม ถูกต้อง
อ่าทีนี้ตอนเช้าเราทำอะไรบ้างนะครับตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมีการใส่ตักบาตร ถวายสังฆทานนะครับ ตักบาตรเนี่ยเราครั้งนี้เราจะตักเป็นข้าวข้าวสวยจริงๆนะครับ ให้ คุณหมอกับท่านอาจารย์ให้พ่อบ้านแม่บ้านของคุณหมอกับท่านอาจารย์เนี่ยเตรียมหุงข้าวอย่างดีไว้ให้กับพวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้เราเตรียมภาชนะไปนะครับจะเป็นถ้วยทัพเปอร์แวร์อะไรให้เรียบร้อยมีฝาปิดเรียบร้อยมีช้อนสำหรับของเรานะ ก็พอถึงเวลาเนี่ยเราป๋าคิดว่าประมาณสักเจ็ดโมงเช้าเราก็จะไปตักบาตรก่อนนะครับเราก็ไปรับข้าวจากที่ท่านอาจารย์หุงมาให้เนี่ย แล้วก็ไปใส่บาตรเตรียมบาตรให้แล้วบาตรใหญ่อำนาจบาตรใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ ใส่ได้หมดนั่นแหละ นะครับก็ตักบาตรกันนะครับมีแต่ ข้าวสวยนะใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะยกอันนี้ไปประเคนให้หลวงปู่นะครับ
ส่วนข้าวสารอาหารแห้งอื่นๆเราก็จะถวายเป็นสังฆทานไปนะคะ
ใช่สังฆทานแล้วก็จำเป็นนะไม่ใช่มีแต่ข้าวข้าวข้าวสวยอย่างเดียวนะครับหลวงปู่ก็เอาไปเลี้ยงคนเอาไปบริจาคให้ชาวบ้านนั่นแหละครับนะครับก็ขอว่าเป็นของแห้งแล้วกันนะครับใครอยากถวายอะไรจะเป็นน้ำจะเป็นนมอะไรก็ได้ของแห้งเนี่ย
อืม
อ่าเราก็จะมารวมกันนะเหมือนงานที่เรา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 ถวายท่านววชิรเมธีนะครับก็มารวมรวมกัน ของอาจารย์กับคุณหมอก็จะมีบาตรที่ใส่ข้าวนะมีผ้าไตรที่จะถวาย ก็จัดอย่างสวยสดงดงามแหละแล้วพวกเราก็มาร่วมโมทนาบุญพร้อมๆกัน นะครับกิจกรรมใส่บาตรเนี่ยก็จะมีประมาณสักเจ็ดโมงเป็นต้นไปนะ ก็หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ ฟังเทศน์รับพรนะแล้วทุกคนก็ กลับบ้านด้วยความปิติบุญนี่ก็คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
อืม
อ่าเป็นไง งานแน่นนะเนี่ยนี่ตอนนี้จำอะไรไม่ค่อยหมดแล้ว พอหลังจากนี้ปุ๊บอีก สามวัน เราก็มีงานไหว้ครู นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่บ้านภูเขาก็เตรียมสถานที่จัดอะไรไว้แล้วนะครับอาจจะขลุกขลักนิดหน่อยสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการจอดรถอะไรเนี่ย ก็ช่วยปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับจะได้งานประสบความสำเร็จอย่าง ชื่นมื่นและก็มีความสุขทุกๆท่านนะ
ก็ตั้งแต่มีบ้านภูเขาแล้วก็ท่านอาจารย์ได้ จัดการพื้นที่หลายๆส่วนให้รับพลังนะคะแล้วก็มีการฝึกวิชาด้วยเนี่ยบอกเลยนะว่า หลายๆคนนะคะที่
อืม
พอเมื่อไหร่ก็ตามยอดตกแกไม่ดีไปบ้านภูเขารอบหนึ่ง
อ่า ใช่
กลับมาแล้วเนี่ยอ่ายอดขึ้นนะคะ
อ่า
ก็คือเหมือนเหมือนตอนที่เราไปตรวจบ้านตรวจคอนโดนะคะค
ถูกุ
ณน้องที่อยู่คอนโดนั้นก็บอกว่าแหม พอยอดตกเหลือหมื่นกว่าเนี่ย
อืม
ไปบ้านภูเขากัน
ต้องรีบมาชาร์จพลัง
ใช่กลับมาจากบ้านภูเขาเมื่อไหร่เนี่ยยอดขึ้นเลยนะคะสองหมื่นสามหมื่นบ้างสี่หมื่นบ้างนะคะห้าหมื่นบ้างก็มีเหมือนกันนะใช่เพราะว่าเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอไปบ้านภูเขาก่อนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามยอดตกเนี่ยแสดงว่าเอ้ยพลังหาย
นะ อ่า ห้าห้าหมื่นหกหมื่นนะนะเออ พลังหมดแล้วเนี่ย
พลังถูกใช้หมดแล้วนะคะกลับมาชาร์จพลังกันใหม่
อ่านี่ก็สำหรับคนที่ไม่สามารถจะมีบ้านที่ที่ถูกต้องได้ไม่ได้
ค่ะใช่ ถูกต้อง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยก็คืออาจารย์ไล่ออกแหละแล้วก็เขาก็ยังไม่ได้แล้วจำได้เลยนะ
อ่า ก็ฝึกวิชาไป
วันแรกที่ไปเนี่ยก็คือน้องก็ไม่มีความรู้เลยโอ
เออ้
ยเสียใจมากนะเพราะว่าบ้านหลังนั้นก็คือ
เสียใจมาก
ก็เงินเงินที่ทำมางานมาก็ตั้งใจว่าจะ
ใช่ใช่ใช่
ทำสร้างบ้านให้คุณพ่อกับคุณแม่นะ
ก็ คุณแม่เขาเล่าให้ป๋าฟัง้ว่าเขาไปขังตัวเองอยู่ในบ้านไม่กินข้าวไม่กินปลาเลยวันหนึ่ง
โอ อืม ค่ะ ใช่เสียใจสุดๆไปเลย
ทำใจ
วันนั้นอาจารย์ให้ยาไปสิบแต่ว่า
นะแต่แต่ว่า ดีไงคือ
เขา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 เรียกว่าอะไรนะ
เขา
เหมือน เหมือนกับ
อยากรู้อ่ะอยากรู้ว่าทำไมอ่ะ
เออ ค่ะ
คือคือไม่ได้เศร้าไม่ได้เศร้าแล้วแบบจมปลักอยู่กับมันอ่ะ
ม คือไม่ ไม่ ไม่ได้เศร้า แล้วก็หันหลังให้ฮวงจุ้ยไปเลยอาจารย์พูดแบบนี้ได้ยังไง
เออ
อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็สงสัยว่า
เออใช่แต่เขาก็
เอ๊ะ ทำไม
ทำไมเป็นแบบนี้
ทำไมอย่างนั้นนะคะ
อ่ะ
ทำไมอาจารย์บอกแบบนี้
แล้วก็ นี่แหละอันนี้คือวิธีที่ถูกนะเราก็มาพยายามเรียนรู้เรา
อืม เขาก็ไปโรงเรียนคอร์สเลยนะไปตอนนั้นพอดีคอร์ส
เรียนคอร์สก็เรียน
เขาก็เลย ร เรียนคอร์ส แล้วก็ตามดูตามอ่านหนังสือ
ใช่อ่าดูคลิปอย่างแรกเลยนะดูทั้งวันทั้งคืนเลยช่วงแรกนะครับดูดูว่าทำไมอาจารย์วิเคราะห์แบบนี้
อืม ค่ะ อือ ๆ ๆ ค่ะใช่
ทำไมมันเป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็ไปเรียนกับเราหลังจากนั้นก็เขาก็รู้ด้วยตัวเองนะโดยที่ว่า
อืม อา ค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้มันเสียหายแบบนี้
อืมอืม
และที่อาจารย์บอกมันเป็นแบบนี้จริงๆนะหลังจากนั้นเขาก็จะพูดเองว่าเขาไม่อยากอยู่แล้วบ้านหลังนี้เขาอยากจะขายแล้ว
อืม อืม
นะอ่ะอาจารย์ก็ยินดีทำให้นะครับแล้วก็ให้เขามีบ้าน ที่ถูกต้องเป็น safe house ก่อนนะตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่คอนโดแล้วล่ะ
ใช่ แล้วก็คือ
อันนี้คือตัวอย่างที่ดี
คือก่อนหน้านั้นอย่างแรกอะ ก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่คอนโดเนี่ย เขาตัดสินใจทำแซกีก่อนเว้ย
ใช่ใช่ใช่ก็ทำสกี
เขาบอก เพราะนี่คือเขามาฟังเทปที่เราคุยกันว่า เอ้ย แทนที่จะ แทนที่จะไปซื้อรถมาใช้ให้มันมีค่าเสื่อมเนี่ย
เออ
ทำไมไม่ลงทุนกับชีวิต
ลงทุนกับตัวเอง
เติมพลังให้ตัวเองก่อน
ใช่ใช่
เขาก็ตัดสินใจทำเลยนะ แล้วก็ทางบ้านก็ประชุมรวมกัน
อืม
สรุปแล้วเนี่ย ให้เขาทำสองหลุมพร้อมกันเลยเพื่อที่จะเอา
อ่าพี่น้องสองคน
เพื่อที่จะเอาเป็นหมายเลขทั้งเลขหนึ่งหกแปด แล้วก็เลขหกแปด
อ่า
ใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับ
อืม นั่นแหละ
ทั้งสองคนพี่น้องเขาก็ทำด้วยกันนะ
สุดยอดมากใช่
คุณแม่ก็ดีขึ้นครับทุกคนก็
ค่ะ
happy แหละ
อืม
อันนี้คือตัวอย่างนะอย่างที่เราบอกว่า สิ่งที่พวกเราชี้ให้คุณเห็นได้ที่ป๋าคุยกันสรุปให้ฟังว่าทริปที่เราไปเมืองกาญเราได้บทเรียนมานะอยู่ในไลฟ์นะก็คือคนที่เปลี่ยนแปลงทันที
อืม
นะกับคนที่สิบปีไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยผลมันแตกต่างกันหน้ามือหลังมือ
อืม
นะถามว่าถ้าเราเข้าใจวิชาท่านอาจารย์แม้เพียงเล็กน้อยแล้วเราปฏิบัติตามมันไม่ถึงกับล้มหายตายจากหรอก
อืม
แต่มันก็ไปต่อไม่ได้นะมันก็อยู่ลุ่มๆดอนๆขึ้นๆลงๆอยู่อย่างนั้นแหละ
ประคองตัวได้
ประคองตัวได้ไม่จมหายไปนะครับ
อืม
แต่คนที่เขาตัดสินใจที่จะปรับเปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยมันก็
ชีวิตเขาก็เปลี่ยน
เปลี่ยนไปทันที
คือภายในเวลา สิบ ปีเนี่ย จะว่าเร็วก็เร็ว จะว่าช้าก็ช้านะคะ
ช้าก็ช้า
อย่างที่ เราเมื่อเหมือนเมื่อไม่กี่วันนี้เองที่เราพูดถึงจะพูดที่เราพูดถึงครึ่งยุคแปดนะแต่ตอนนี้ก็คือสิ้นสุดกันแล้วนะคะ
อืม อืม
กำลังอีกไม่นานแล้วใช่
ก็เป็นยุคเก้าแล้วแหละนะก็
พูดถึงพลังยุคเก้ามันมามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะคะ
อ่า มันก็ก็มีมาแล้วแหละนะครับ
ทีนี้หลายๆคนที่ยังทำวิชากับท่านอาจารย์ได้ครึ่งๆกลางๆ หรือว่ายังณปัจจุบันนี้ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ สั่งอะไรไปแล้วก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง หรือว่ามัวแต่ลังเลสงสัยแล้วก็ไม่ทำสักทีเนี่ย ก็เลย
คือ
เสียเวลาไปเปล่าๆจริงๆนะอืม
นะเนี่ยมันก็ต้องอย่างเคสวันนี้เราเล่าให้ฟังสำคัญที่สุดคือคุณต้องมีความรู้ที่ถูกต้องก่อน
ใช่ถูกต้องค่ะ
คุณต้องถ้าคุณไม่ไม่เชื่อยังไม่เป็นไรเราไม่เราไม่เราไม่เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณ
ถูกจริงๆก็ ก็กาลามะสูก็ถูกแล้วใช่ไหม
มันเรื่องปกติ นะ
ถ้าคุณไม่รู้ คุณไม่เชื่อไม่ผิด
อืมแต่ว่าคุณต้อง
แต่คุณไม่ยอมศึกษาอันเนี้ยผิด
ศึกษาไง เออ
อืม
แล้วคุณก็จะรู้ว่าแล้วสิ่งที่ต่อรองเนี่ยที่คุณต่อรองเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตท่านอาจารย์มันไม่ใช่ชีวิตทีมงานมันเป็นชีวิตของคุณเอง
อืม
นะคุณเลือกนะเหมือนอาจารย์บอกป๋าชอบย้ำคำที่ป๋าชอบมากอาจารย์สามารถพาควายจูงควายไปริมน้ำได้
อืม
แต่ควายมันจะกินน้ำหรือไม่กินน้ำเนี่ย อาจารย์บังคับมันไม่ได้มันอยู่ที่ควายแล้วแหละเพราะฉะนั้นเราก็เลือกของเราเองแล้วกันว่าอะไรมันให้เป็นยังไงนะดูให้รู้ฟังให้เข้าใจ
อืม
ทำให้เกิดปัญญาแล้วเดี๋ยวเราจะตัดสินใจเองได้แล้วก็ไปในทิศทางที่ถูกต้องส่วนอาจารย์มีหน้าที่ support พวกเรานะอะไรที่มันทำแล้วให้พวกเราดีขึ้นอะไรที่ช่วยบรรเทาให้พวกเราเนี่ย อ่าหรือว่าเป็นช่องทางที่ทำให้พวกเราเจริญขึ้นเนี่ยท่านอาจารย์ก็พยายามสนับสนุนให้นะครับ
อืม
เลือกมาเลือกไม่มาอยู่ที่เราละไม่ใช่อยู่ที่ท่านอาจารย์
อ่ะ ทีนี้มีบางคนถามนะคะว่าปีนี้ ปีหนู หนูทองหรือเปล่า มันคงไม่ทองทุกปีนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม ทีนี้ปีกระต่าย
ปีหนูธาตุนี้ เอ่อ ขอโทษค่ะ ปีกระต่ายนะคะ กระต่ายปีนี้เป็นกระต่ายธาตุน้ำนะคะ
ธาตุน้ำใช่
เป็นกระต่ายธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าปัญหาจะเกิดเนี่ยนะ ก็จะเกิดเกี่ยวกับพวกนี้แหละ
อ่า
นะ น้ำอุณหภูมิ แล้วก็คิดว่า ฝนตกหนักดีไม่ดีก็น้ำจะท่วมนะคะเพราะว่าท่านอาจารย์เคยบอกไว้แล้วเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ อ่าอาจารย์ก็เตือนไว้แล้วแหละว่าไม่งั้นอาจารย์ไม่เร่งให้พวกเราทำอะไรทั้งหมด
อุทกภัยอืม
พยายามทำทุกอย่างกระทั่งบุญที่ที่เราจะทำกับหลวงปู่หลวงตาสิริเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อ่ะอาจารย์ก็เร่งนะครับไม่ใช่ว่าพอเลื่อนแล้วก็เฉยๆนะ อันนี้อาจารย์ก็เร่งว่าจะทำบุญเนี่ยก็คือวันที่เจ็ด กุมภา
อืม
หลังจากเราไหว้ครูเสร็จนะท่านอาจารย์ก็จะมีภารกิจที่ต้องเดินทางไป
ก็ไปเลยนะคะอืม
ไปทำบุญเลยนะครับก็คือวันที่เจ็ดกุมภา อาจารย์อยากจะจัดการทุกอย่างให้มันหมดหรือว่าเรียบร้อยก่อนเดือนมีนาคม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นวันที่เจ็ดเราจะมีโปรแกรมไปทางภาคอีสานนะครับเริ่มตั้งแต่สระบุรีโคราช ไปจนถึงขอนแก่นนะครับแล้วก็ต่อไปอีกนะครับก็คืออุดรหนองคายแล้วก็เวียงจันทร์
อืม
ใครที่อยากได้คิวนะครับให้เชิญท่านอาจารย์ไปตรวจหรือว่าไม่ได้ตรวจกันมานานหลายปีแล้วจะมาอัปเดตเนี่ยนะครับ ติดต่อมาได้ที่ป๋านะ add ไลน์ป๋ามานะไลน์ป๋าก็คือศูนย์ หก สอง สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ หก สอง สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า นะแล้วเราก็มาเจอกัน
ค่ะ
นะครับ
งั้นวันนี้
เอาแค่นี้ก่อนละเดี๋ยวมีหลายเรื่อง
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะคะสรุปแล้วเราก็
ใช่ใช่แล้วเราค่อยๆอัปเดตไป
เจอกันเร็วๆนี้ที่บ้านภูเขาในงานที่จะทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมกับหลวงปู่บุญส่ง
อืม ครับ
นะคะ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ